สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้พามาเสียหญ้าก่อนนะจ้า จะหาพื้นที่ปลูกพริกค่ะ หญ้าเกิดเต็มเลยค่ะ หญ้านี่ก็มีประโยชน์นะจ้า แล้วเฮาก็สิมาเสียไว้ให้มันเป็นปุ๋ยคือเก่าจ้า บ่ถิ่ม บ่เอาไปเฮ็ดไปใส่ บ่เผา บ่สุมนะจ้า ก็สิเสียออกมากองไว้ค่ะ มากองไว้ในโซนนี่ค่ะ แล้วก็สิเอาดิน ในความคิดนะคะ ก็สิเสียหญ้าออกมา มากองลุ่มๆๆไว้พื้นล่างค่ะ แต่ก่อนมันเป็นทางย่าง ทางเดินเข้าไปเล้าเนาะจ้า เอาข้าวมาไว้เล้าตรงนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือบ่ได้ใส่แล้วเนาะจ้า มันก็เลยเป็นที่ว่างเปล่าค่ะ ก็เลยสิเอาพื้นที่ตรงนี้มาปลูกพริกค่ะ ก็เลยมาจัดการเสียหญ้า ก็สิเอามา ก็สิบ่ได้เอาถิ่มไปไสค่ะ หญ้าก็สิเอากองมารวมกันไว้ค่ะ แล้วก็สิก่นดินมาทับถมหญ้าเลยเด้อจ้าเนี่ย ก่นดินถมหญ้าเลยจ้าเนี่ย หญ้าก็สิอยู่ทางใต้ค่ะ ดินก็สิอยู่ทางเทิงค่ะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้เลยจ้าเนี่ย เฮ็ดแบบเป็นปุ๋ยไปโดยตรงเลยค่ะเนี่ย เฮ็ดอยู่หนึ่งมื้อเต็มๆค่ะ ฮอด 6 โมงแลง เอาพริกอยู่ประมาณหกต้นมาปลูกก่อนล่วงหน้าเลยจ้าเนี่ย ก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยดีปานใดนะคะ พื้นก็ยังบ่ทันได้เสมอค่ะ ค่ะ เนี่ย ก็เลยมื้อที่สองเสร็จไป มื้อที่สามก็เลยได้มาเอาพริกอยู่ตรงนี้ค่ะ ในช่วงแลงค่ะ ฝนตกลงมาค่ะ ว่าสิถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ วิธีการย้ายต้นพริกออกไปค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะ เพราะว่ามันฝนตกค่ะ เพราะต้นกล้าพริกอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะเกิดผสมผสานกัน มันก็เลยแย่งอาหารกันจ้า มันก็เลยใหญ่บ่ทันกันนะจ้า ก็เลยต้องจำเป็นต้องได้หาพื้นที่ปลูกใหม่ค่ะ ต้นใดที่ต้นนี้สูงๆนี่มันสมบูรณ์ค่ะ ท่วมหัวเลยค่ะ เนี่ยก็เลยย้ายออกมาตรงนี้เนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือหญ้าอยู่ทางใต้เด้อจ้า แล้วก็ดินขุดออกมา สาออกมาถม ก็กะว่าสิเฮ็ดเท่าๆกับว่าหมักหญ้าไปโดยตรงเลยจ้าเนี่ย แถวตรงนี้ก็สิเป็นปลูกผักไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามเด้อว่ามันสิเป็นแบบใด มันสิดีหรือบ่ดีค่ะ เนี่ยก็เลยได้พริกมา เอาพริกย้ายแบบต้นใหญ่ๆ มาปลูกตรงนี้เลยค่ะ เอามาให้ชมก่อนเด้อจ้านี่ สามต้นนี้ก็คือปลูกอยู่ในกล่องโฟมค่ะ ก็ให้ผลผลิตดีค่ะ กำลังเป็นหน่วย กำลังเป็นดอกจ้า กำลังงามจ้า เห็นปลูกอยู่ตรงนี้มันเป็นที่โล่งแจ้งเนาะจ้า พริกเขาก็สิมักที่โล่งแจ้งนิดนึงค่ะ ถ้ามันอยู่บดบัง อยู่ใต้ฮ่มจั่งซี้ มันก็สิมีแต่ใบ แล้วก็สิเฮ็ดให้ใบกูดค่ะ เนี่ย มันก็ได้ เนี่ยค่ะ นี่ เป็นแบบนี้เด้อจ้า นี่ก็มาชมไปก่อนเด้อจ้า แล้วการดูแลบำรุงค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ นี่ย้ายมาแบบต้นใหญ่ๆ เลยจ้า ก็บ่ทันได้สวยงามปานใด เพราะว่ามันบ่สมบูรณ์เนาะจ้า เพราะว่ามันอยู่รวมกันเกินไปค่ะ ต้นนี้ 2 มื้อ 2 มื้อหนึ่งนะจ้า มันต้นสูงก็เลยเด็ดยอดออกจ้า เนี่ย ป่งยอดเลยค่ะ ป่งใบออกมาให้เห็นไวค่ะ แสดงว่าดินตรงนี้ก็อาจจะได้ ก็น่าจะได้อยู่ค่ะ อันนี้เห็นบ่ อันนี้ก็ย้ายมาแบบต้นใหญ่ๆ แบบเป็นหน่วยมาเลยจ้า ใบก็เป็นกูดๆ ค่ะ เพราะว่ามันเบียดกันอยู่นะจ้า เดี๋ยวก็สิเก็บหน่วยมันออกก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยๆ สิมาบำรุงดูแลกันต่อไปเนาะจ้า นี่ก็คือมาปลูกไว้ เห็นบ่ น้ำหงอยู่นี่ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เบิดคืนค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ค่ะ เฮาก็ปลูกผสมผสานกันไปเนาะจ้า ผักสวนครัว มักอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะจ้า ชีวิตของแต่ละคน วิถีชีวิตของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะจ้า อย่างเช่น อาอิ๋งนี่ก็คือจำเป็น คือใช้พริกในประจำวันหลายค่ะ ว่าแม่นทุกมื้อค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินเอง แล้วก็ไปจังหันค่ะ แล้วก็แบ่งปันพี่น้องค่ะ มันก็มีอยู่มีกินนะจ้า ก็มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งจ้า เฮาปลูกกินเองเนาะค่ะ ได้ชื่นชมผักในสวนของเฮา เบิ่งแล้วมันก็มีความสุขดีจ้า ค่ะ เก็บพริกไปพร้อมนะจ้า สิไปตำแจ่วเฮ็ดแนวกินแลงพอดีจ้า อันนี้คือเป็นสายพันธุ์ของพริกจินดาแดงค่ะ กำลังเป็นหน่วยอ่อนๆ พอดีค่ะ กำลังตำแจ่วแซ่บ ก็สิมักปลูกพริกอยู่ประมาณพริกจินดากับพริกส้มจ้า พริกส้มเนี่ยมันก็สิอยู่กับที่นิยมขายในตามท้องตลาดจ้า นี่คือพริกส้มจ้า ก็สิมักปลูกอยู่สองสายพันธุ์นี่จ้า ค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาติดตามรับชมช่องอิ๋ง YouTube ค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาฝากกันแค่นี้ก่อนจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดี